I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม ONEPIECE Bounty rush กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวฮินะนะครับเป็นทหารเรือสาวสุดเซ็กซี่นะครับผมในเกมนี้ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าก็ไม่เก่งจนเกินไปแล้วก็ไม่กากจนเกินไปอยู่ในระดับที่พอดีนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณเธอกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นครับผมมีคำถามอยากจะถามทุกคนนะครับว่า ท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ สายวิ่งนะครับดึงธงแรกที่บ้านเรา กับสายวิ่งดึงธงแรกที่บ้านศัตรูท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูได้นะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันจากเหรียญก่อนก็แล้วกันนะครับอันนี้ผมไปยืมเหรียญของลูฟี่ไนแมร์มาใช้ก่อนนะครับเพราะว่า เหรียญนี้มัน ค่อนข้างสมดุลทุก skill นะครับแต่ก็ไม่มีดึงธงนี่ก็จะแบบว่าเน้นแบบว่าแบบยังไงแบบจ่าย skill บ่อยๆหน่อยนะครับผมเลยยืมของลูฟี่ไนแมร์มานะครับเพราะว่ามันมี HP กับ Defense ด้วยนะครับมันก็เพิ่มความถึกขึ้นมานิดนึงก็ช่วยได้นะครับผมตามนี้เหรียญแล้วก็กระดานผมเดินไป10ช่องพอดีนะครับมันมีอีเวนต์มาให้เก็บใหม่อยู่นะครับก็เลยไปนั่งฟาร์มมาจนอัพ boost ขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะว่าจะใช้เหรียญแบบไหนแต่ในกรณีผมขอใช้เหรียญแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมโอเค มาดูที่ skill ที่น่าสนใจกันดีกว่าครับผม skill 2นะครับ น่าสนใจมาก เป็นการแบบว่ากางแขนออกไปไม่รู้ผมไม่ค่อย ศึกษาเกี่ยวกับผลไม้ปีศาจของแกเท่าไหร่นะครับคุณเธอนี่ก็แบบว่าถ้าเกิดผมพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับผมจะอธิบายตามที่ผมเข้าใจก็แล้วกันนะทุกคนก็คือเหมือนกับว่าคุณเธอเนี่ยจะกางแขนออกไปแล้วก็แบบเหมือนทำเป็นกรงเป็นกรงแล้วก็แบบครอบศัตรูไว้ในระยะที่กำหนดที่เขาจัด skill มาให้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะศัตรูเนี่ยจะติดแน่ๆคือ 100% นะครับผมจะเหมือนโดนมัดอยู่กับที่นะครับระยะเวลาการถูกมัดอยู่ก็ประมาณ4วินะครับถ้าเกิดอัพ skill เต็มก็จะมีลด defense ฝั่งตรงข้าม 10% เป็นเวลา 20 วิด้วยนะครับ cooldown เต็มที่ skill สุดท้ายก็ประมาณ32 วินะครับ damage ก็ไม่จ๋ามากนะครับ skill damage จะไปลงที่ท่า1นะครับท่า1จะรุนแรงมากๆหลังจากที่ เราใช้ skill 2เสร็จแล้วนะครับแล้วเรา skill 1ตามเนี่ยจะโคตรรุนแรงนะครับผมว่าก็เดี๋ยวไปดูใน passive skill แล้วกันนะครับว่าทำไมมันถึงแรงนะครับ โอเคข้ามเรื่อง skill ไปมาดูที่ passive skill กันดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะอันบนแต่ว่ามันต้องใช้ดวงนิดนึงเหมือนกับของไอคิซารุเลยนะครับอันนี้ของคิซารุจะเป็นการหลบ damage แต่อันนี้นะครับจะมีโอกาส 2% เมื่อเวลาศัตรูตีเรานะศัตรูตีเรามันจะมีโอกาส 2% ที่ทำให้ศัตรูติดสถานะเหมือนโดนจับอยู่เว้ยแล้วถ้าโดนจับนี่ก็4วินะครับเพราะว่าต้องใช้ดวงกันนิดนึงนะ คือถ้าโดนจับนี่คือคีนานี่อย่างโกงครับถ้าเกิดแอบปรับมาสักนิดนึงจาก 2% เป็นสักเป็นประมาณ 30% อะไรอย่างงี้ผมว่าน่าจะโอเคนะแต่ 2% ผมว่ามันน้อยไปว่ะ ตัวมันเลยไม่ค่อยน่าสนใจเลยไม่ค่อยหยิบเลยไม่ค่อยมีคนหยิบไปไต่ rank กันเยอะมากนะครับสำหรับตัวฮีนะ โอเค passive ต่อไปดีกว่านะครับไม่เสียเวลา ก็อันนี้ก็เป็น passive แบบว่า basic ของสายยืนธงก็คือเวลาเราอยู่ในธงของตัวเองนะครับ เราจะลด damage ที่ได้รับลง 30% นะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ก็อันนี้ก็น่าจะประมาณว่าถ้าเกิดศัตรูนะครับติด สถานะการโดนจับไม่ว่าจะเป็นจาก passive skill หรือจาก skill ของเรานะครับมันจะช่วยลด cooldown skill 1ลง 15% นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าฮีนะ จับได้ 3 คน ก็จะลด cooldown ตัวละ 15% ไว้ทุกคนอะไรประมาณนั้นนะครับหรือถ้าศัตรูคนนึงมาตีเราแล้วอยู่ดีติดสถานะแล้วโดนจับเองก็ลด cooldown skill 1ให้เหมือนกัน 15% นะครับอะไรประมาณนี้ โอเค แล้วก็ passive อันต่อมาที่เวลาเราเวล 80 ปลดล็อกมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราตีพวกที่ติดสถานะที่เราจับปุ๊บเนี่ยจะทำให้เราตีพวกนั้นอะแรงขึ้นไอ้พวกที่โดนเราจับอยู่อะนะครับจะทำให้เราตีแรงขึ้น 20% นะครับตามนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็จะคล้ายๆกับอันบนนะครับ แต่อันบนจะลด damage ใช่ไหม 30% เวลาเราอยู่ในธงของตัวเอง แต่อันนี้เวลาเรายืนอยู่ในธงของตัวเองนะครับ จะลด cooldown skill 2ลง 50% นะครับอันนี้ก็โอเคนะ แบบว่าเน้นยืนธงแล้วก็เน้นจับให้เพื่อนกระทืบอะไรมานี้นะครับ <laughs> คุณเธอออกจะออกแนวๆเป็น support ซะส่วนใหญ่จะไม่ใช่แบบว่าสายยืนธง damage แบบลูฟี่เนเมอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปจับคู่กันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมว่าคุณเธอว่าเวลาวิ่งเล่นในเกมแล้วมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับไปลุยเลย มาโอ้ผมเสียดายตามเมื่อกี้มากเลยทุกคน คือแบบไฮไลท์จัดอะแต่ผมลืมกดอัดคลิปไงเมื่อกี้โอ้โหโคตรแย่ดูดิโอ้ไอ้เหี้ยมากูได้ไฮไลท์ดีๆแล้วกูลืมกดอัดคลิป what the fuck โคตรแย่เลยอะไม่คือจริงๆผมกดอัดแล้วไงเข้าใจไหมแต่แบบเหมือนโปรแกรมอัดมันเด้งตอนที่จับคู่ติดพอดีเลยนะครับคือแบบดวงโคตรซวยอะ1 ใน 100นะครับจะเป็นนานๆทีโทรศัพท์ผมมันจะเป็นนะครับแล้วมันก็เสือกมาเป็นตอนที่ผมได้ไฮไลท์เมื่อกี้แบบสวยมากเสียดายมากเลยทุกคน เฮ้ยกูก็ตั้งใจพากเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแก้มือกันใหม่ได้นะครับมา ตีนั้นเหมือนจะสีเขียวสีแดงแล้วก็มีสีฟ้าแค่แชงตัวเดียวนะครับแหมเราจะ โชว์ประสิทธิภาพได้ไม่สุดในทางนี้อยากเจอแบบสีฟ้าสี่ตัวอะไรเงี้ยจะมีดวงกดเจอกันไหม <laughs> ฮีน่าจะสุดมากเลยนะ แบบว่าชนะสีแล้วก็แบบได้ passive แบบว่าจับโดนทั้ง4ตัวเงี้ยแล้วก็แบบ combo สวยๆนะครับ มันสุดยอดจริงๆเฮ้ยแต่ตานี้ทีมผมเป็นงานอยู่นะ แบบว่าปล่อยให้ผมเก็บธงด้วยนะครับสุดยอด ถือว่าทีมโคตรเป็นงานครับเดี๋ยวเรายืนกาดธงให้เกรดมันเต็มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป gank ครับ เดี๋ยวนะผมจำสีไม่เอาโอเคผมอยู่สีส้มเมื่อกี้ผมอยู่สีฟ้าฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม โอเค เอสว่าไงเอส ไปจับเรียบร้อยโอ้โหอย่างงี้สับเลยปากเข้าไปเรียบร้อย combo อลังการครับผม นี่คือคร่าวๆนะ combo ก็ต้องจับให้ได้ก่อนนะครับถ้าจับได้แล้วก็ใช้ skill หนึ่งต่อมันจะแรงมากครับ passive เขาเขียนเอาไว้แบบนั้นเนาะ รอแชงมันเคาน์เตอร์อยู่ skill ไม่มี skill ไม่ต้องเข้านะครับตัวนี้มันเตะธรรมดามันใกล้ครับไม่ต้องอะไรมาก ช่วยอยู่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 ผมชอบท่าเตะคุณเธอมากเลย ข้างหลังไม่มีมา เฮ้ยเอ้ยยาเออโอ้โหไปทำร้ายผู้หญิงนายมันสุดยอด เดี๋ยวเราถอยมาก่อนครับไม่ต้องรีบใจเย็นๆเดี๋ยวจับไอ้ Snake Man ก่อนหมันไส้หมันไส้จับแม่งก่อนเลยมึงโดนกูแน่เออจ้าอาจ้าเออจ้าเออจ้า เฮ้ยปุ๊บโอ้โห perfect dodge ได้เออจ้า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 เรียบร้อย dog kick dog kick dog kick ชอบท่าเตะเธอมากเลยน่ารักมากเลยเดี๋ยวนะเฮ้ยคอโคไดได้ไปแล้วงี้ปากเข้าไป 4,700อุ้ยทำไมเบาจังวะอ๋อผมไม่ได้จับก่อนนะครับ เดี๋ยวทำหน้าที่เป็น defense นะครับเดินมากาดตรงนี้ก่อนนะให้เกรดมันเต็มนะครับ ตอนนั้นก็ปล่อยเพื่อนยึดไปครับโอเคท่า2เรา cooldown ใกล้เสร็จแล้วทุกคนเฮ้ยลุงหลังบ้านลุงมันมีคนรูดอยู่ลุงมีคนเนียนมีคนเนียน ไอแชงเหมือนจะเนียนนะครับข้างหลังเดี๋ยวผมปล่อยผมยืนดู2ธงนี้ก่อนข้างหลังปล่อยไปก่อน ตรงนั้นน่าจะไหวอยู่ไหมใกล้ใกล้แล้วนะเพื่อนอ่ะเพื่อนกูใกล้แตกอ่ะเอ้ยไหวว่าไหวว่า โอเคจับเอสก่อนเลยตัวนี้ปับเข้าไปจับแล้วเพื่อนลุยลุยขยี้ขยี้ นายซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้วเลือดเต็มลองจะตาย เอาดิเอาดิก็มาดิครับ โอ้ยวันนี้ฮึบโป่งโอ้ยไม่ตาย ถึงจังวะเดี๋ยวเราถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเคตรงนั้นเพื่อนน่าจะไหวอยู่เดี๋ยวเดินมาเกตธงตรงนี้ก่อนให้มันเต็มก่อนระแวงระแวง หลบได้ไหมเนี่ย โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยล้มหน่อยล้มหน่อยล้มไม่กูคือ สวยเลี้ยวสวยเลี้ยวกูบอกเลยสวยเลี้ยวเกมเผ็ดบอกเลยเกมเผ็ดผมเคลียร์กับแชงคูดก่อนครับ อย่า โอเคจับก่อนสวยงามมึงโดนกูแน่เก่งอะ meta ตัว meta ตัว meta นาย โอเคเขาเคาน์เตอร์ไปแล้วครับแล้วก็สวนเลยครับปรับปรับปรับตีนสั้นไปหน่อยตีนสั้นไปนิดนึงโดนสวน มาดิมาดิก็มาดิก็มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเยอะแม่งเยอะโอ้โหจังหวะนี้ฮึบโป้งแตกคู่สวยสวยเพื่อนสวยสวยน่าจะ win เลยครับ โอเคเกมแรกครับท่านผู้ชมครับโอ้โหไม่ใช่เกมแรกเลยคือเมื่อกี้ตามเมื่อกี้แม่งไฮไลท์สวยกว่านี้เสียดายว่ะ โอเคเดี๋ยวกดไลค์ให้คนไทยนิดนึงอ่ะ เสียดายมากเลยเมื่อกี้ผมได้ไฮไลท์แบบสวยมากจับ4ตัวแล้ว skill 1ตายหมดอะจริงแต่กูไม่ได้กดอัดคลิปโอ้กูจะร้องไห้ โอเคถ้างั้นเพื่อความชัวร์ว่าคุณเธอนั้นแข็งแกร่งจริงๆเดี๋ยวเราไปได้ให้ดูอีกสักเกมหนึ่งกันละกันนะครับท่านผู้ชมครับไปลุยเลย มา รอบที่2เราได้เดดโรซ่านะครับด่านค่อนข้างแคบนะ ฮีน่าเหมือนจะเสียเปรียบกับไอ้พวกด่านแคบๆนะครับผมรู้สึกได้เลยนะคุณเธอน่าจะแข็งแกร่งกับด่านที่มันกว้างๆอย่างไอ้ด่านมารีนฟอร์ดนะครับด่านนั้นก็แข็งแกร่งเหมือนกันแล้วก็ด่านอาราบาต้าเมื่อกี้นะครับใช่ปะอาราบาต้าตอนเช้านะครับ มันก็ดีนะครับอีกด่านหนึ่งก็ไอ้ด่านทะเลทรายก็โอเคนะแต่ว่ามันก็ก่อกวนตรงพายุนิดนึงแต่ด่านมันก็กว้างพอสมควรนะครับไอ้ด่านที่มันกว้างๆแบบพื้นเรียบๆกว้างๆในฮีน่าโคตรเก่งผมบอกเลย แบบว่ามันจับง่ายนะครับ ศัตรูจะอยู่รวมกันในพื้นที่ระดับเดียวกันไง แต่เวลา fight กันเขาจะ fight อยู่ที่ธงหรือ2ธงเงี้ยฮีน่าจะเข้าไป fight ได้ดีมากครับแบบไว้รวบให้เพื่อนกระทืบเล่นอะไรเงี้ย ทีมผมสมดุลนะครับมาไม่พูดเยอะดีกว่าทีมนั้นเหมือนจะขาดสาย defense ไปนะครับแล้วก็สีแดงหนักอยู่พอสมควรแต่เราไม่กลัวอยู่แล้วเพราะเรามีซับนิวเวิลด์ช่วยอยู่เฮ้อ เดี๋ยวเราไปเก็บธงก่อนครับแล้วก็เหมือนเพื่อนจะเป็นงานด้วยนะครับแหมสุดยอดนานๆทีกดเจอตี้แบบนี้เนี่ย ปกตินี่สายวิ่งวิ่งมาลูดธงแรกก่อนเลยนะครับอย่าลืมคำถามที่ผมถามไปช่วงต้นคลิปนะครับถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะรอให้เกตธงมันเต็มก่อนครับหน้าที่ของ defense ที่ถูกต้องนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปซ้อนเพื่อนเดี๋ยวเร็วดิเต็มแล้ว แบบบวกกับมันมากเลยนาย เล่นด้วยดิเพื่อนเราไม่มีเพื่อนเล่นเลยอ่ะโอ้โหมันนอนกันหมดเลยว่ะ เดี๋ยวนะผมรอจับไอ้สเน็คคือมึนก่อน จับซาโบไปหนึ่งที แล้วก็ตาบเข้าไปคือ ตายไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมันตบเจ้ได้ไงเนี่ยดูด้วยทำอะไรเกรงใจด้วยเอาสวยเพื่อน ผมหลบมาตรงนี้ perfect ได้ปะไอ้พื้นมันหายก่อนเย้ยชิบหายแล้ว ชิบหายหมดเลยชิบหายของแท้ แต่ยอมรับว่าคุณเดินถึกจริงๆนะครับถึกมาก เดี๋ยวผมต้องหาธงไปยืนก่อนเลยนะผมไปนี้ก่อนก็ได้ ต้องพึ่งสายวิ่งนิดนึงนะสำหรับฮีน่านะครับสาย defense ทุกๆตัวเลยต้องพึ่งสายวิ่งนะสายวิ่งต้องเก็บธงให้ defense เขาได้ยืนนะครับ จะได้ลด damage ลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะผมรีบไปซ้อนดีกว่าวะไหวไหมเพื่อน เดี๋ยวเราจับหมูให้ ยังหาที่จับหมูไม่ได้เลย จับโบ้ก่อนแล้วกันเอาเยี่ยจับไม่โดนอ้อโอ้โหกูเพิ่งวิ่งออกไปเมื่อกี้มึงส่งกูกลับมาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราลืนยืนตรงนี้ก่อนได้ครับไม่ต้องรีบ รอท่ากูดาวไอ้เพื่อนที่บ้านเรามีคนขโมยธงมา โอเคเดี๋ยวปล่อยก่อนแล้วกันครับเพื่อนน่าจะเกิดทันอยู่เอ้ามันโก้ มันมาแล้ว โอเค ตอนล้มนั่นล้มมันให้แล้วเดี๋ยวกลับไปที่บ้านแป๊บโอ้โหไม่ทันแล้วมันรูดเสร็จแล้วอ่ะ Perfect Dodge ผมยังไม่มาด้วยนะครับ โอ้โหต่อยโคตรแรง แรงไปบางทีอะเพื่อน โอเคถอยมาก่อนครับ จับถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงด้วย ไกลไป มาดิ มาดิก็มาดิก็มาดิครับอุ้ยแรงนะแรงนะ Perfect Dodge ได้เตะเตะเตะก้านคออย่า combo สวยมากเลยถ้าเตะคุณเธอนี่แบบสง่างามสุดๆเลยครับ เดี๋ยวเรารีบเก็บธงนิดนึงครับ เราธงนำอยู่แต่ก็ฝั่งนั้นก็ไม่ค่อยไปเก็บธงเท่าไหร่นะไม่เป็นไรดีแล้ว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  ไม่เก็บอะดีแล้วเพื่อนเราจะได้ win นะครับ สวยเพื่อน โอเคเดี๋ยว skill cooldown ใกล้เสร็จแล้ว เราจะไปเอา Snake Man ดีไหมเขาจะปั่นแน่นอนครับไนแมร์โอเคหลบได้หลบได้หลบได้หลบไปแล้วงี้วับจับเรียบร้อย ขอหน่อยเหอะสักทีแรงแค่ไหนเชียวเกือบตายนะอุ้ยตายตาย เดินเดินเดินมารอดตีนแถวนี้หน่อยครับเนี่ยล่อเอ็ดเข้ามาสายวิ่งเขามาเล่นกับสายแทงอย่างเราก็โอเคแล้วครับ โอเคอย่า อูให้เล่นด้วยไม่ได้ให้ฆ่ากู อย่าฆ่ากูเลยเพื่อน โอเค ทันปะวะ น่าจะทันอยู่ครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไร น่าจะ win แล้วแหละ โอเค GG ครับผม ก็ <coughs> สาย defense น่าจะเข้าใจกันดีนะว่า ในกรณีที่เรามี passive ที่แบบว่าเราจะต้องใช้ธงเป็นหลักก็ต้องพึ่งสายวิ่งด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับคร่าวๆสำหรับคุณเธอโอ้โหทำไมกูได้ที่โหลเลยวะ <laughs> คือเป็นสายแทงที่ต้องวิ่งเก็บธง <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมคำถามที่ผมถามไปตอนต้นคลิปนะครับมาร่วมสนุกกันได้นะครับท่านผู้ชมโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
See you again. See you again.